ขาดผ้าขาดไร้ อ่าบอลทุ่มมากลางสนาม มาแล้วโจ้สกัดไม่อยู่พีทสกัดอยู่ พีทเลี้ยงดีครับส่งมาแล้วครับไม้ ทางด้านปีกซ้ายเลี้ยงไปนะครับโอ้โหลูกนี้เปิดเองเลยนะครับไม่เข้า อ่าคนที่บอกลุงป้อมสู้ๆขอบคุณนะครับผมสู้อยู่ <laughs> สเปะสปะมากไปหน่อยครับกล้อง ขออภัยนะครับมือสั่น ตามบอลไม่ค่อยทัน เอาฝั่งนู้นว่าไงฝั่งนู้นว่าไงเลี้ยงได้ไหมไปได้ไหมวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วนะครับโอ้โหโดนลุงโจ้สกัดนะครับต่อขานิดเดียวนะครับบอลกระเด้งไปไกลนิดนึง แต่ถึงลุงเชนมาถึงน้องสันนะครับน้องสันส่งให้ลุงเชน ลุงเชนยิงเป็นไงลูกนี้อ้าวโอ้โหโยนนี่ เหนียวจริงๆนะครับ เหนียวจริงๆครับเมื่อวานยืมไปสองร้อยยังไม่จ่ายเลยนะครับเหนียวหลายอย่าง <laughs> วันนี้เหนียวหลายอย่างเอาต้นได้บอลนะครับต้นได้บอลได้ไหมต้นเป็นไงไปรอดไม่รอดนะครับ อืมลูกนี้ เป็นประตูไหม โอ้ไม่เป็นประตูครับเข้าเข้าเข้าครับแต่ไม่เป็นประตูครับหัวหน้ากิตดาบอก ตรงนี้มันเตะคืนกันอ่าฟุตบอลมาเสื้อแดงเป็นไงปีกโน้น ออกนะครับทุ่มคืนมาอีกทีหนึ่ง เอาเชนวิ่งวิ่งไปไหน อ๋อส่งให้เติ้ลไปแล้วนะครับผมมองไม่ทันเองครับทุกคน โอ้โหลูกนี้เข้าไปแล้วครับเข้าไปที่โกเล็กๆข้างๆนะครับลูกโกใหญ่ไม่เข้าครับ พอดีแม่นโกเล็ก ลองโยนเตะส่งไปนะครับทางด้านหน้าฝั่งนู้นว่าไงส่งให้กิตดาไหมกิตดาวิ่งตามไปแล้วนะครับอยู่ข้างหน้าแล้วครับกลางมุ้งเลย ไม่เข้านะครับลูกนี้สกัดออกมาได้ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วไปไหนไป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 ไหนไปแล้ว พูดไปก่อน โอ้โหเหนียวจริงๆนี่คุณโยนนี่ น้องเติ้ลได้บอลวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วนะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาครับ โอเคกลับกลับมานะครับกลับมาให้น้องซันน้องซันเลี้ยงไป เลี้ยงไปเอาเชนเชนส่งกลับมาให้โจ้โจ้เป็นไงโจ้พี่โจ้สับไกลไหมไม่สับไกลเกี่ยวไปให้เติ้ลนะครับ โอ้โหลูกนี้เติ้ลยิงไปครับเป็นประตูไปอีกแล้วนะครับอ๋อลูกนี้ อ่านี่ครับอ้าว ทำท่าดีใจหน่อยครับลูกหนึ่งลูก ทำท่าดีใจหน่อยอ๋อนี่แหละครับท่าดีใจ อ่า เป็นไงบ้างครับคุณพีชครับ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่นะ เอ๊ะทำไมผมนี่รู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหมือนคนเตะบอลเลยไม่รู้ โอ้ลูกนี้รักไก่นะครับลูกนี้รักไก่ จิตดารักไก่ไปนะครับออกข้างประตู นะครับมันรักไก่ เสื้อเขียวนะครับอันนี้ไม่รู้จักชื่อนะครับซื้อตัวมา ส่งไปด้านหน้าครับรักไก่เหมือนกันครับโอ้โหนี่ก็เหนียวน่าดู <laughs> พี่โจนี่เหนียวจริงๆนะครับ พรุ่งนี้เขาฟิตด้วยนะครับลูกนี้เตะไม่ค่อยเข้า